คือกระแสช่วงนี้ทิมเบอร์ลิงมาแรงมากและร้านนี้ก็คือแตกแตนมากกว่าอิมจะสั่งมาได้
6รสบลูเบอรี่ก่อน
มันยังกรอบอยู่ไหมอะซื้อมาตั้ง2 ชั่วโมงละ สมคำล่ำลือมันไม่ได้หวานมากแล้วก็มีความเปรี้ยวตัดสตรอเบอรี่ของโปรดอิมเลย หกไส้เลยเหรอ อันนี้จะเป็นแบบแยมเลย เปรี้ยวกว่าบลูเบอร์รี่ เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวอีก เปรี้ยวต่อไป ว้าว ตัวนี้มันจะเป็นแบบเลมอน เปรี้ยว
เออช็อกโกแลต
Oh my god อ่ะ feel เหมือนนูเทลล่ามันหนืดกว่าช็อกโกแลตมันเลยไม่เป็นลาวาปะเข้มข้นนะ แต่ก็หวาน
จำจีมะเขือเปาะแปลกแล้วนุ่มๆแบบน้ำเธอวัดเอาแป้งในผัดเอากระจุกในสองขุนทองร้องกรูด
เลือกทำไมอะ
I don't know ว่ามันคือไส้อะไร
ราสเบอร์รี่เหรอ
ใช่ราสเบอร์รี่ปะ
เปรี้ยวสดชื่น บอกฉันสิว่านี่คือชาเขียวที่ฉันตามหา